เจโตขีลสูตร ใจที่เจริญงอกงามในพระธรรมวินัยไม่ได้ ที่วัดเชตวันวันหนึ่ง พระพุทธองค์ตรัสเรียกพระภิกษุทั้งหลายมาเข้าเฝ้า ทรงสั่งสอนภิกษุทั้งหลายในวันนั้นด้วยเจโตขีลธรรมและวินิพันธธรรมดังนี้ เจโตขีลธรรมได้แก่กิเลสอันเปรียบเสมือนตะปูตรึงใจ วินิพันธธรรมได้แก่กิเลสอันเป็นเครื่องผูกมัดใจ พระพุทธองค์ตรัสว่าภิกษุผู้มีธรรมสองประเภทนี้จะไม่มีทางเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระธรรมวินัยได้เลย ลักษณะกิเลสตรึงใจเจโตขีลธรรมมีห้าอย่างดังนี้ คือ หนึ่ง ภิกษุสงสัยเคลือบแคลงไม่ปลงใจเชื่อไม่เลื่อมใสในพระศาสดาไม่ว่าจะในเรื่องพระสรีระหรือพระคุณของพระศาสดาเพราะจะเลยไปถึงไม่เชื่อมั่นในสัพพัญญุตญาณของพระศาสดา สอง ภิกษุสงสัยเคลือบแคลงในพระธรรมเช่นสงสัยว่าการบรรลุธรรมจะมีได้จริงหรือไม่เป็นต้น สาม ภิกษุสงสัยเคลือบแคลงในพระสงฆ์คือสงสัยว่าอริยสงฆ์ผู้ได้บรรลุมรรคผลมีจริงหรือไม่ สี่ ภิกษุเคลือบแคลงสงสัยในสิกขา คือสงสัยว่าศีลสมาธิปัญญามีอยู่จริงหรือไม่ปฏิบัติแล้วให้ผลจริงหรือไม่ ห้า ภิกษุขี้โกรธขี้หงุดหงิดมีจิตถูกโทสะรุมเร้ามีใจเหมือนตะปูเพื่อทิ่มแทงในเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลาย ลักษณะห้าอย่างนี้จะทำให้จิตของภิกษุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเผากิเลสเพื่อความเพียรเนืองๆเพื่อความเพียรต่อเนื่องเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่น ลักษณะกิเลสผูกมัดใจวินิพันธธรรมมีห้าอย่างคือ หนึ่ง ภิกษุไม่ปลอดจากความกำหนัดราคะความพอใจฉันทะความรักเปมะความร้อนร่านปิปาสะความกลัดกลุ้มปริลาหะ ความทะเยอทะยานตัณหาในกาม สอง ภิกษุไม่ปลอดจากความกำหนัด ความทะเยอทะยานในกายของตน สาม ภิกษุไม่ปลอดจากความกำหนัด ความทะเยอทะยานในรูปกายอื่น สี่ ภิกษุได้บริโภคอิ่มจนพอใจแล้ว ชอบนอน ชอบเอน ชอบหลับ ห้า ภิกษุประพฤติพรหมจรรย์โดยหวังได้เกิดเป็นเทวดาพวกใดพวกหนึ่ง เมื่อภิกษุมีกิเลสห้าอย่างนี้ จิตของเธอก็จะไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเผากิเลส เพื่อความเพียรเนืองๆ เพื่อความเพียรต่อเนื่อง เพื่อความเพียรที่ตั้งมั่น ทรงสอนให้ภิกษุทั้งหลายละกิเลสผูกมัดใจให้ได้ เพื่อจะได้เจริญงอกงามไพบูลย์ในพระธรรมวินัยนี้ มีธรรมสิบห้าข้อหวังการตรัสรู้ได้ นอกจากทรงสอนให้ภิกษุละกิเลสตรึงใจห้าอย่าง และกิเลสผูกมัดใจห้าอย่าง รวมเป็นสิบดังกล่าวแล้ว ทรงให้เจริญธรรมอีกห้าอย่าง คือ อิทธิบาทสี่ โดยมีความขมักเขม้นอีกหนึ่ง อิทธิบาทสี่ในที่นี้คือ หนึ่ง ฉันทสมาธิปทานสังขาร อิทธิบาทที่ประกอบด้วยสมาธิอันเกิดจากฉันทะและปทานสังขาร หรือความเพียรสร้างสรรค์ สอง วิริยะสมาธิปทานสังขาร อิทธิบาทที่ประกอบด้วยสมาธิอันเกิดจากวิริยะและปทานสังขาร สาม จิตตสมาธิปทานสังขาร อิทธิบาทที่ประกอบด้วยสมาธิอันเกิดจากจิตตะและปทานสังขาร สี่ วิมังสาสมาธิปทานสังขาร อิทธิบาทที่ประกอบด้วยสมาธิอันเกิดจากวิมังสาและปทานสังขาร สมาธิที่เกิดจากฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาดังกล่าวนี้ จะเกิดควบคู่กับความเพียรพยายามเสมอ ความเพียรพยายามนี้คือปทานสังขาร ซึ่งแปลว่าสังขารที่เป็นตัวความเพียร หรือความเพียรที่เป็นเครื่องปรุงแต่ง พระพุทธองค์ตรัสว่า เมื่อภิกษุประกอบด้วยองค์ธรรมสิบห้าอย่างนี้ ก็พร้อมที่จะเกิดความเบื่อหน่าย พร้อมที่จะตรัสรู้ พร้อมที่จะบรรลุธรรมอันเกษมจากโยคะอย่างยิ่ง เปรียบเหมือนไข่ที่แม่ไก่กกไว้อย่างดี ให้ความอบอุ่นและฟักอย่างดี ถึงแม่ไก่จะไม่ต้องการให้ลูกไก่เจาะเปลือกไข่ด้วยปลายเล็บ หรือด้วยจะงอยปากออกมาอย่างปลอดภัยก็ตาม ลูกไก่ก็จะต้องเจาะเปลือกไข่ออกมาอย่างปลอดภัย ภิกษุทั้งหลาย ฟังพระธรรมเทศนาเรื่องนี้ด้วยความประทับใจยิ่ง จบเจโตขีลสูตร เจโตขีลสูตร ใจที่เจริญงอกงามในพระธรรมวินัยไม่ได้ ที่วัดเชตวันวันหนึ่ง พระพุทธองค์ตรัสเรียกพระภิกษุทั้งหลายมาเข้าเฝ้า ทรงสั่งสอนภิกษุทั้งหลายในวันนั้นด้วยเจโตขีลธรรมและวินิพันธธรรมดังนี้ เจโตขีลธรรมได้แก่กิเลสอันเปรียบเสมือนตะปูตรึงใจ วินิพันธธรรมได้แก่กิเลสอันเป็นเครื่องผูกมัดใจ พระพุทธองค์ตรัสว่าภิกษุผู้มีธรรมสองประเภทนี้จะไม่มีทางเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระธรรมวินัยได้เลย ลักษณะกิเลสตรึงใจเจโตขีลธรรมมีห้าอย่างดังนี้ คือ หนึ่ง ภิกษุสงสัยเคลือบแคลงไม่ปลงใจเชื่อไม่เลื่อมใสในพระศาสดาไม่ว่าจะในเรื่องพระสรีระหรือพระคุณของพระศาสดาเพราะจะเลยไปถึงไม่เชื่อมั่นในสัพพัญญุตญาณของพระศาสดา สอง ภิกษุสงสัยเคลือบแคลงในพระธรรมเช่นสงสัยว่าการบรรลุธรรมจะมีได้จริงหรือไม่เป็นต้น สาม ภิกษุสงสัยเคลือบแคลงในพระสงฆ์คือสงสัยว่าอริยสงฆ์ผู้ได้บรรลุมรรคผลมีจริงหรือไม่ สี่ ภิกษุเคลือบแคลงสงสัยในสิกขา คือสงสัยว่าศีลสมาธิปัญญามีอยู่จริงหรือไม่ปฏิบัติแล้วให้ผลจริงหรือไม่ ห้า ภิกษุขี้โกรธขี้หงุดหงิดมีจิตถูกโทสะรุมเร้ามีใจเหมือนตะปูเพื่อทิ่มแทงในเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลาย ลักษณะห้าอย่างนี้จะทำให้จิตของภิกษุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเผากิเลสเพื่อความเพียรเนืองๆเพื่อความเพียรต่อเนื่องเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่น ลักษณะกิเลสผูกมัดใจวินิพันธธรรมมีห้าอย่างคือ หนึ่ง ภิกษุไม่ปลอดจากความกำหนัดราคะความพอใจฉันทะความรักเปมะความร้อนร่านปิปาสะความกลัดกลุ้มปริลาหะ ความทะเยอทะยานตัณหาในกาม สอง ภิกษุไม่ปลอดจากความกำหนัด ความทะเยอทะยานในกายของตน สาม ภิกษุไม่ปลอดจากความกำหนัดความทะเยอทะยานในรูปกายอื่น สี่ ภิกษุได้บริโภคอิ่มจนพอใจแล้วชอบนอนชอบเอนชอบหลับ ห้า ภิกษุประพฤติพรหมจรรย์โดยหวังได้เกิดเป็นเทวดาพวกใดพวกหนึ่ง เมื่อภิกษุมีกิเลสห้าอย่างนี้ จิตของเธอก็จะไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเผากิเลส เพื่อความเพียรเนืองๆ เพื่อความเพียรต่อเนื่อง เพื่อความเพียรที่ตั้งมั่น ทรงสอนให้ภิกษุทั้งหลายละกิเลสผูกมัดใจให้ได้ เพื่อจะได้เจริญงอกงามไพบูลย์ในพระธรรมวินัยนี้ มีธรรมสิบห้าข้อหวังการตรัสรู้ได้ นอกจากทรงสอนให้ภิกษุละกิเลสตรึงใจห้าอย่าง และกิเลสผูกมัดใจห้าอย่าง รวมเป็นสิบดังกล่าวแล้ว ทรงให้เจริญธรรมอีกห้าอย่าง คือ อิทธิบาทสี่ โดยมีความขมักเขม้นอีกหนึ่ง อิทธิบาทสี่ในที่นี้คือ หนึ่ง ฉันทะสมาธิปทานสังขาร อิทธิบาทที่ประกอบด้วยสมาธิอันเกิดจากฉันทะและปทานสังขาร หรือความเพียรสร้างสรรค์ สอง วิริยะสมาธิปทานสังขาร อิทธิบาทที่ประกอบด้วยสมาธิอันเกิดจากวิริยะและปทานสังขาร สาม จิตตสมาธิปทานสังขาร อิทธิบาทที่ประกอบด้วยสมาธิอันเกิดจากจิตตะและปทานสังขาร สี่ วิมังสาสมาธิปทานสังขาร อิทธิบาทที่ประกอบด้วยสมาธิอันเกิดจากวิมังสาและปทานสังขาร สมาธิที่เกิดจากฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาดังกล่าวนี้ จะเกิดควบคู่กับความเพียรพยายามเสมอ ความเพียรพยายามนี้คือปทานสังขาร ซึ่งแปลว่าสังขารที่เป็นตัวความเพียร หรือความเพียรที่เป็นเครื่องปรุงแต่ง พระพุทธองค์ตรัสว่า เมื่อภิกษุประกอบด้วยองค์ธรรมสิบห้าอย่างนี้ ก็พร้อมที่จะเกิดความเบื่อหน่าย พร้อมที่จะตรัสรู้ พร้อมที่จะบรรลุธรรมอันเกษมจากโยคะอย่างยิ่ง เปรียบเหมือนไข่ที่แม่ไก่กกไว้อย่างดี ให้ความอบอุ่นและฟักอย่างดี ถึงแม่ไก่จะไม่ต้องการให้ลูกไก่เจาะเปลือกไข่ด้วยปลายเล็บ หรือด้วยจะงอยปากออกมาอย่างปลอดภัยก็ตาม ลูกไก่ก็จะต้องเจาะเปลือกไข่ออกมาอย่างปลอดภัย ภิกษุทั้งหลาย ฟังพระธรรมเทศนาเรื่องนี้ด้วยความประทับใจยิ่ง จบเจโตขีลสูตร